สวัสดีค่ะ เอิญเพชรยนต์นะคะ วันนี้จะมาแนะนำคันนี้เลยนะคะ Toyota นะคะ Vios เครื่อง 1.2e นะคะสำหรับลูกค้านะคะที่กำลังมองหาตัวรถ 5 ประตูนะคะ ราคาถูก คุณภาพเกรด A นะคะ แนะนำคันนี้เลย ราคาตัวรถอยู่ที่ 379,000 บาทนะคะ คันนี้ลูกค้าได้รถปี 2017 เลขไมล์เพียง 99,000 เท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจคันนี้นะ อยากจะเข้ามาชมตัวรถนะคะ ร้านตั้งอยู่เสรีไทย 68 แยก 1 ย่านมีนบุรีนะ เดี๋ยวพาชมภายนอกแล้วก็ภายในคันนี้กันค่ะ ในส่วนของตัวไฟคันนี้นะคะ เป็นไฟ multi-reflector นะคะ พร้อมกับกระจังหน้าสีดำโลโก้ของ Toyota อยู่ตรงกลางนะคะ เป็นโครเมียม ป้ายทะเบียนนี้เลยนะ6กไก่ยอยักษ์6516 นะคะ ถือว่าเป็นตอง 6 เลย รอบๆคันนะคะ สีบรอนซ์เงิน สวยๆเลยนะ เดิมๆทั้งคันเลยนะคะ ตัวยางนะคะ ลูกค้าได้ยางเป็น ยางใหม่นะ แล้วก็ตัวแม็กนะคะ ตัวแม็กตัวน็อต4รูได้ยางปี 2019 สัปดาห์ที่ 7 แล้วก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ รอบคันเดิมๆเลยนะ โลโก้ของ Toyota เดิมๆนะคะ ที่จับเป็นสีเดียวกับตัวรถ กระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะ พร้อมโลโก้ของ Toyota เลย เดิมๆสวยๆเลยนะสำหรับคันนี้ ด้านหลังนะคะ ตัวไฟถือว่าโฉบเฉี่ยวมากๆ แล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังให้ด้วยนะคะ แล้วก็ไฟเบรกจะอยู่ด้านบน เสาสัญญาณวิทยุจะอยู่ด้านบนนะคะ ด้านหลังนะ มีเซ็นเซอร์ให้นะคะ ด้านหลัง แล้วก็ภายในเดี๋ยวพาชมด้านหลังกัน พื้นที่เก็บของด้านหลังถือว่ากว้างขวางอยู่นะคะ เพราะว่าตัวรถนะคะ ตอบโจทย์สำหรับรถที่ วิ่งระยะทางไกลออกต่างจังหวัดนะคะ คันนี้ถือว่า ดีมากๆ ตัวน็อตนะคะ เป็นน็อตเดิมๆ โครงสร้างภายในเดิมๆนะ ประตูหลังจะเป็นโช้คนะคะ ที่ติดตั้งมาจากโรงงานไม่มีรอยน็อตหลวมหรือว่ารอยไขเลยนะคะ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะ เพื่อการันตีว่าตัวรถนะคะ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำตีลังกามาอย่างแน่นอน โครงสร้างประตูหลังนะคะ เดิมๆเลย เดิมๆนะ เดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ เม็ดอาร์คอยู่ครบเลย ตัวน็อตนะคะ น็อตเดิมๆไม่มีรอยไข เดิมแท้นะคะ มีไฟติดมาให้นะคะ ฝั่งด้านซ้าย ยางอะไหล่นะคะ ที่ให้กับลูกค้ามาเรียบร้อยนะ พร้อมกับเครื่องมือด้านหลัง ห้องชุดสีด้านหลังนะคะ โครงสร้างนะ เม็ดอาร์คอยู่ครบ เพื่อการันตีว่าตัวรถนะคะ ไม่เคยชนหนักชนท้ายหรือโดนจิ้มตูดมาอย่างแน่นอน คันนี้นะคะ ปิกนิกต่างจังหวัดสบายเลย เพราะว่ามีพื้นที่เก็บของให้กว้างขวางมากๆสำหรับ Eco Car 5 ประตูคันนี้นะคะ รอบคันเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าได้ยางปี 19 ทั้ง 4 เส้นเลยนะ แล้วก็ตัวแม็กนะคะ แม็กเดิมๆนะ กระจกเดิมๆนะ รอบคันเดิมๆเลยนะคะ เดี๋ยวพาชมด้านในกัน ในส่วนของโครงสร้างประตูนะคะ ฝั่งคนขับนะคะ โครงสร้างเดิมๆน็อตเดิมๆนะคะ ไม่มีน็อตหลวมเม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะ มีลำโพงด้านในให้ติดกับประตูเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของที่วางแก้ววางขวดน้ำได้เลย กระจกพับไฟฟ้าด้วยนะคะ แล้วก็ปรับอัตโนมือเลย ถือว่าสะดวกสบายมากๆสำหรับตัวกระจกนะคะ เป็นกระจกอัตโนมัตินะคะสำหรับคนขับนะ แต่ว่าฝั่งอื่นก็กดได้เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นอัตโนมือแทน มาพร้อมกับตัวล็อกรถปลดล็อกในรถเลยนะคะ ที่จับก็จะเป็นสีดำสีเดียวกันเลยกับรถ แล้วก็ภายในคันนี้จะเป็นสีดำตัดด้วยสีแบบ เป็นตัวหนังตัดด้วยผ้านะคะ พาชมภายในกันค่ะ ภายในคันนี้เดิมๆเลยนะ เพราะว่าพวงมาลัยคันนี้ก็เป็นพวงมาลัยหนังด้วยนะคะ แล้วก็พร้อมกับฟังก์ชันนะคะ ที่ติดมาให้กับลูกค้าไม่ว่าจะเป็น เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายที่พวงมาลัยได้เลย ถือว่าสะดวกสบายมากๆ พร้อมโลโก้ตรงกลางนะคะของ Toyota เลย ในส่วนของภายในคันนี้นะคะ วิทยุนะคะจะเป็นแบบว่า หน้าปัดก็จะเป็นอัตโนมัติ แล้วก็ตัวปุ่มนะคะ ลูกเล่นจะเป็นระบบกด ถือว่าดีนะ ตัวแอร์นะคะ จะอยู่ด้านล่างของวิทยุนะคะสำหรับ Yaris คันนี้ ภายในเดิมๆเลย มีไฟส่องแผนที่ให้ด้านหน้า2ตัว เปิดพร้อมกันก็ได้นะคะ หรือว่าจะเปิดข้างเดียวก็ได้ แล้วก็จะมีตรงกลางติดมาให้ด้วย ภายในนะคะ คอนโซลด้านบนจะเป็นสีดำ พร้อมกับคาดตรงนี้ก็จะเป็นสีดำตะเข็บด้ายสีดำเช่นเดียวกัน แล้วก็คาดด้วยด้านในตรงนี้จะเป็นออกเป็นสีบรอนซ์เงิน ภายในมีช่องเก็บของให้2ฝั่งนะคะ จะมีในส่วนของวางโทรศัพท์หรือวางของจุกจิกเอกสารคู่มือได้เลยนะคะ คันนี้ลูกค้าได้เป็นเบาะผ้าตะเข็บด้ายสีน้ำเงินด้วย เบาะผ้านะคะทั้ง4ตัวเลย ภายในเดิมๆโครงสร้างเดิมๆ ในส่วนของตัวกระจกเป็นบานเลื่อนนะคะ แล้วก็มีใส่เอกสารได้ด้วยนะ ทั้งสองฝั่งนะคะเป็นบานเลื่อน คันนี้มีที่วางแก้วน้ำนะคะ ให้สองฝั่งหรือจะวางขวดน้ำก็ได้ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ เกียร์ขั้นบันไดนะคะ จะเป็นเกียร์ก้านนะ เกียร์ก้านขั้นบันได แล้วก็มีเบรกมือให้ที่ ด้านซ้ายคอนโซล แล้วก็จะมีในส่วนของตัว ที่เขี่ยบุหรี่นะคะ วางโทรศัพท์ตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ชาร์จแบตได้เลย ถือว่า สะดวกสบาย ที่อิงไหล่นะคะ มีช่องเก็บของให้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวพาชมด้านหลังของคันนี้กันนะคะ พาชมด้านหลังของคันนี้กันค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ มีพื้นที่ให้นั่งนะคะ ถือว่าสะดวกสบายมากๆนะคะ แล้วก็เบาะนะคะ คันนี้เป็นเบาะที่พับได้ด้วยนะ ก็คือสะดวกสบายในการขนของออกทริปไปเที่ยว2คนก็มีพื้นที่ให้เก็บของค่อนข้างกว้างนะคะ หรือจะเป็นพื้นที่ที่นอนหลังรถด้วยก็ได้ ถือว่าสบายมากๆค่ะ ภายในด้านหลังถือว่าเดิมๆนะ เดี๋ยวพาชมนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องคันนี้กัน พาชมนะคะ ในส่วนของตัวห้องเครื่องคันนี้นะ ตัวเครื่องนะคะ ภายในคือเอี่ยมอ่องมากนะคะ แล้วก็เหมือนมือหนึ่งมากๆเลย เม็ดอาร์คทุกอย่างอยู่ครบนะคะ รอยแต้มสีจากโรงงานนะคะ ยังติดตั้งมาให้ลูกค้าอยู่ครบเลย เม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะ ภายในถือว่า เดิมๆเลยนะคะ สติกเกอร์อยู่ครบ เม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆ โครงสร้างภายในเดิมๆนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวแบต ที่ลูกค้าได้แบตใหม่ แล้วก็มีขั้วบวกนะคะ ที่ใส่มาให้เรียบร้อย โครงสร้างนะคะ ตัวน็อตเดิมๆ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะ ฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงเดิมๆนะคะ เดิมแท้จากโรงงาน มีแผ่นกันความร้อนติดมาให้ลูกค้าเรียบร้อยเลย เม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะ เรียงกันสวยๆ รูกลมๆเลยนะคะ โครงสร้างนะคะอยู่ครบเลย ภายในเดิมๆเลยนะคะคันนี้ สำหรับลูกค้านะคะที่กำลังสนใจตัวรถคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 379,000 ปี 2017 นะคะ เลขไมล์น้อยขนาดนี้นะคะ ลูกค้าอยากจะเข้ามาชมตัวรถนะคะ ร้านตั้งอยู่เสรีไทย 68 แยก 1 ย่านมีนบุรีเลย ติดต่อหาเอิญได้เลยนะคะ ผ่านเบอร์มือถือ 097-169-3884 ได้เลยนะคะ หรือจะแอดไลน์ผ่านเบอร์นี้ได้เลย สำหรับคลิปนี้นะคะ ลูกค้าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ